สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้ นะครับแมงกะบี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศนะครับที่บ้านกันเป็นยังไงบ้างฝนตกหรือแดดออกนะครับ โอ้วันนี้ แดดออก ท้องฟ้าสดใสนะครับทุกคนผมก็เอาผ้ามาตากนะครับ นี่เอาผ้ามาตาก ฟ้าเปิดนะครับแต่ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปิดตลอดหรือเปล่านะครับทุกคน ก็โอเคแหละนะครับ นั่นจะมาม ท่าประจำตัว <laughs> แดดเปรี้ยเลยทุกคน จะไปเล่นกัน เข้าป่าอีกแล้ว พูดถึงแดดออกก็ดีนะครับ ก็จะได้ ทำคอนเทนต์ นะครับทำงานที่บ้านได้ก็คือได้หญ้าถางหญ้าได้อยู่นะครับเนี่ย โอเคก็ยังได้หญ้าได้อยู่เนาะ ก็จะมีจุดที่ผมยังไม่ได้ดายก็คือตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เราก็ได้เปิดทางแล้วนะครับ จะได้มีเรียกว่าที่เดินเข้ามาในป่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็รกอ่ะอันนี้แม่ผมมา ถางหญ้าเอาไว้แล้วบางส่วน แต่ถ้าอยากให้สะอาดก็ต้องได้ นะฮะแล้วก็ถาง หญ้าถางป่าที่มันขึ้นเนี่ยขึ้นบดบังอยู่เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ถางมันก็ขึ้นครึ้มจนมองไม่เห็นนะครับทุกคน ก็ค่อยๆทำไปเนาะนะครับเพราะว่า เราอยู่ที่บ้านอย่างน้อยเราก็ได้มีงานทำ เราได้ถ่ายคลิปก็ยังพอมียอดวิวมีโฆษณาเข้าบ้าง ดีกว่าเราไม่มีคลิปอะไรนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับ FC ก็เสร็จจากคลิปนี้ก็จะทำคลิป เล่าข่าวนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ แดดดีจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแดดออกอย่างนี้ทั้งวันนะครับโอเคเลยนะทุกคนนะ เพราะว่า ฝนตกโหตกทุกวันเลย เมื่อวานก็ตกมาตั้งแต่ช่วงบ่าย ตกเรียกได้ว่าไม่ได้พักอะไรเลยนะครับทุกคน ตกแบบไม่ให้พักเลยอ่ะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ ถางแล้วก็ค่อยๆดายให้โล่งๆนะครับมันจะได้มองเห็น โซนหน้าบ้านน่ะก็จะได้เห็นทุ่งนาตรงนี้นะครับ เจ้ามอมก็วิ่งไปในป่านะครับ แป๊บๆนะครับก็เพลแล้วนะครับตอนนี้ก็5 โมงเช้าแล้วนะครับเร็วมากเลยทุกคน เราอยู่บ้านนะครับเราก็ทำคอนเทนต์ของเราไปนะครับ แต่เมื่อวานนี้คือบรรยากาศมันครึ้มตั้งแต่เช้าเนาะ แล้วก็มาช่วง ตอนบ่ายฝนก็ตก นะครับ แต่ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าท้องฟ้าสดใส นะครับแดดแรงมากแต่ว่า เราอยู่ในป่าเราก็มีร่มนะครับ มีร่มเนี่ยเราก็ยังพออาศัยร่มได้นะครับทุกคน จะมอมไปวิ่งเล่นมานะฮะ ไงมาม นี่นี่นี่ ชอบ เอ้า ไอเสือมันก็ไปลุยน้ำนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็เหลืออีก1วันใช่ไหมครับ วันนี้วันที่30สิงหาคมพรุ่งนี้31สิงหาคมพรุ่งนี้ก็คือ เปิดม่านบ้านบารมีนะครับ FC ท่านไหนที่ซื้อบัตรหน้างานก็ไปรับชม หน้างานได้นะครับ ส่วน FC ท่านไหนที่ ไม่มีเวลาไปนะครับก็จะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ หมดกัด โอเค ก็มีบัตรกลุ่มปิดนะครับ FC ก็สามารถ ซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วก็เข้ากลุ่ม รับชมไลฟ์สด ลิเกนะครับในคืนพรุ่งนี้ ในคืนพรุ่งนี้นะครับ ส่วนตารางงานที่เราตามลิเกเนาะก็ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับว่าวันที่7กันยายนจะไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์น้ำด้วยนะครับคือเส้นทางที่เราเดินทางเนี่ย น้ำมันจะท่วมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมต้องเอาร่มมาเลยนะครับเพราะว่า <laughs> ร้อนครับทุกคน ต้องใช้ร่มนะครับ ถ้าไม่ใช้ร่มเราก็ต้องใส่หมวกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปนั่งตรงกระท่อมนะครับ ตรงแคร่ เดี๋ยวกระท่อมฝั่งนี้ก็จะต้องรื้อออกนะครับ เพราะว่ามัน ซ่อมไม่ได้นะครับ โอเค ก็ผมก็จะทำห้อง นอนใหม่เนาะนะครับ จะได้มีห้องที่ ไว้อาศัยนอนเอาไว้ทำงานนะครับ ทุกคน โอเคแล้วตอนนี้คือเราสามารถทำงานอย่างอื่นได้เนาะเพราะว่าแดดออกนะครับทุกคน ยังไงก็รอเดือนหน้านะครับ ที่ผม จะเดินทางไปก็อยากจะไปอยู่นะครับ ราชบุรีอยากไปอยู่เพราะว่ายังไม่เคยไป นะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะไปได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าไปไม่ได้ก็จะไปรอไปวันเดียวก็คือวันที่14กันยายนนะครับ ที่อำเภอโชคชัยนะฮะ ที่โคราชนะครับ แล้วก็ ที่สมุทรสาครมันจะมีอยู่สองคืนนะ25 26ก็ยังไม่รู้ครับ จะไปได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยถึงวันเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับ ว่าไปได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้นะครับที่บ้าน FC เป็นยังไงบ้างครับ ที่บ้านผมตอนนี้ล่าสุดคือฝนไม่ได้ตกแล้ว เพราะว่าตกเมื่อคืนไปเยอะแล้วนะครับ เช้านี้บรรยากาศแจ่มใส ท้องฟ้าแดดออกนะครับ ก็รู้สึกเริ่มร้อน นะครับ แต่ก็ดีครับ ทำให้เรา ได้ตากเสื้อผ้าได้แห้งนะครับ ถ้าครึ้มทั้งวันอ่ะเสื้อผ้าก็ ไม่แห้งหรอกครับ มันแห้งอยู่แต่มันยังมีความชื้นอยู่นะครับ เมื่อวานผมตากผมซักผ้าเนี่ยมันยังไม่แห้งไม่สนิทยังมีความชื้นอยู่ ผมก็เลย ยกราวผ้าเนี่ยเอาไปตากกลางแดดนะครับ เพื่อที่จะให้ความร้อนของพระอาทิตย์เนี่ย ช่วยฆ่าเชื้อโรคเนาะนะครับ เช้านี้ก็นะครับได้ กาแฟ นะครับ ได้กาแฟกินนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ครับ แก้วมังกรนะครับ ซื้อมาเมื่อวาน เดี๋ยวนะ แก้วกาแฟ แก้วมังกรซื้อมาเมื่อวานก่อน นะครับ วันนี้ก็จะได้กินเพราะว่าเหลือ2ลูกนะครับ เหลือ2ลูกนะครับ แล้วก็มีกล้วยไข่เขามาให้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอามากิน ก็เป็นผลไม้เช้านี้ <laughs> เช้านี้ก็เมื่อเช้าผมกินไอ้นี่ครับน้อยหน่า ต้นที่อยู่ตรงบ้านแม่นะมันสุกแล้ว นะครับ ได้กินน้อยหน่าไป1ลูกนะครับ แล้วก็ มีแก้วมังกรแล้วก็กล้วยไข่นะครับ แล้วก็มีฝรั่งที่แม่ปลูกไว้แต่ก็ ลูกมันยังไม่ใหญ่แต่ว่าตอนที่ผมมาวันแรกผมได้กินไปลูกนึงเพราะว่าลูกมันแก่แล้วลูกนึงนะครับ คือผลไม้รอบบ้านนะครับปลูกไว้เถอะครับมันก็ เวลามันมีผลเนี่ยเราก็กินได้ อย่างผมไม่มีอะไรกินผมก็จะไปกินมะละกอสุกอย่างเมื่อวานเนี่ย ผมก็ไปสอยมะละกอสุกมากินลูกนึงนะครับ ลูกไม่ใหญ่หรอกแต่ก็โอเค เมื่อวานนะ ก็คือผลไม้ตามฤดูกาลครับทุกคนคือตอนเนี้ย หน้าฝนเนี่ยมันก็จะเป็นของน้อยหน่า นะครับน้อยหน่าแล้วก็จะมีฝรั่งฝรั่งมันก็มีตลอดแล้วมั้ง นะครับ ส่วนกล้วยมันก็มีตลอดอยู่แล้วนะครับกล้วยก็มันมีตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วแต่เลยว่ามันจะออกอะไรตอนไหนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปนะทุกคนเนาะนะครับ อิฐบล็อกก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว ผม ก่อนที่ผมจะก่ออิฐเนี่ยผมจะต้องตัดต้นสักออกก่อนนะครับ ตัดต้นสักออกก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเวลาที่ทำห้องเนี่ยยังไงเราก็ต้องโค่นมันออกนะฮะถ้าไม่โค่นออกมันก็ทำลำบาก นะครับเพราะเราต้องการใช้เสาของมันก็คือเสาไม้สักที่ต้องการใช้นะครับ เรา ตัดไม้สักแล้วเราก็ต้องลอกเปลือกออกนะครับเพราะว่าไม้สักมันมีเปลือกหนา ก็ทำเองนะครับงบประมาณมันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับทุกคนนะครับ เราก็ ทำแค่พออยู่ของเราอ่ะผมสร้างสไตล์ รีสอร์ทเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ ว่าจะวางแบบเป็น2ชั้นน้อยๆ ข้างล่างทำเป็นห้องปูนข้างบนเป็นพื้นไม้ นะครับก็คือ2ชั้นไงนะครับอย่างน้อย เราขึ้นไปชั้น2เนี่ยเราเปิดหน้าต่างมองมาชมวิวข้างนอกเนี่ยก็ยังได้เห็น วิวข้างบนใช่ไหม ก็โอเคอะเนาะ ก็ค่อยๆทำไปครับ ถ้ามีกระแสลิเก งานลิเกก็ไปถ่ายลิเกถ้ากลับมาบ้านก็มาทำคอนเทนต์ มาทำงานที่บ้านนะครับก็ใช้ชีวิต เขาเรียกว่าปกติของเรา นะครับมีอะไรเราก็ถ่ายให้ FC ดูถ้ามีงานก็ตามงาน นะครับ ก็ สิ่งไหนที่เราทำแล้วมันมีรายได้มันพอที่จะทำเงินได้เราก็ทำในสิ่งที่เราทำนะครับทุกคนเพราะว่า ผมไม่ได้มีงานไหนนอกจากทำ YouTube นะครับเพราะฉะนั้น ทำ YouTube ก็ต้องถ่ายคลิปลงช่องนี่คือหน้าที่หลักของ YouTube นะครับ แล้วก็มีไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ก็จะหลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ บริหารช่องอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็ขอทำงานก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวทำคลิปข่าวต่อไปนะครับคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ